พี่คนนี้เขาสมาธิยาวมาก เขาสามารถอยู่ได้นาน
โอ้ยอันยองค่ะ
พี่พี่ช่วยหนูหน่อยนะคะ
ฟินเนาะ พี่พี่สวยโอ้โห
โอ้โห อันนี้คือ ให้หนูช่วย
พี่ลุมหนูเหรอ
แต่แล้วใช่
ๆ โอ้โห
เออ คอยเก็บพิมพ์นี้ว่าทุกคนเคบอก
โอ้
แปดพัน
โอ้โห
อายุเท่าไหร่คะ
ไปหาใครดี
หนูว่าหนูไม่สู้ละ
คือหนูสู้ทุกคนสู้หน่อยได้
พี่แน็กถามพลอยแพรว
พี่
ไหมล่ะ
อายุเท่าไหร่
จีคือแรงเกิน
หกพัน
เจออะไรโหดมาก
พี่แคทเราทำไงดี
พี่แน็กเขาไม่ได้ยินพี่
พี่ทำไงดีพี่เพิ่งขึ้น
คือมันคือเขาแรงจังให้เขาโหด
เจ๊บอกเขาโหดจริงเหรอ
โอ้โหถ้าพี่จะเล่นกับหนู
จีเอ็กซีนี่
สวัสดีค่ะ
ขนาดนี้
ขอบคุณค่ะ
พี่เขาเลี้ยงงูพี่แต่พี่เขาได้บนหัวเป็น
พี่อะไรน้องๆมันเป็นสอนโอ้โห
อุ้ย
พยาน
นั่งเฉยๆนั่งเลี้ยงงูเฉยๆ
แชร์หาพี่จอนแล้ว
ไม่เป็นไรเราอาจจะมาทีหลังไงหมายถึงว่าแต่ค่อยๆค่อยๆตามกัน
โอ้โห โอ้โห
อะไรเนี่ยไม่รู้
มา ไงคะพี่พี่ว้าว
ใช่ทุกคนเราก็สู้กันไปสู้ด้วยใจแล้วกัน
โอ้ขนาดเขาไม่หยุดเลยอ่ะ
โหดจัด
ต้องสลับ นี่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 
เฮ้ย help me please
พี่สวัสดีนะคะ
Help me please เอิมพี่จะบอกเอิม
help me โอ้ย
วิใครเปิดเพลง
ทุกคนกินไอติมอร่อยไหมพี่นักกินไอติมอร่อยไหมคะ
ขอบคุณติดตามค่ะ
พี่โบได้กินไอติมฉ่ำเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อจริงค่ะหนูก็ว่างั้นแหละ
รับรองค่ะ
สวัสดีพี่ยูค่ะเน็ตไม่ค่อยอะไรอยู่
ไม่ค่อยอะไรจริง
เสียงจากเครื่องไหน
จริงๆ โอ
นี่ขนาดไม่ค่อย้อะไรนะคะเนี่ย
นี่ขนาดไม่ค่อยไรเนาะ
กินเขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
หนูว่าถ้าไรนะอยู่ เอ หนึ่งแน่นอนเลยอ่ะ
แพรพลอย อายุเท่าไหร่คะ
คะ
อ๋อสองหนึ่ง
สองหนึ่งค่ะ
พี่ พี่แม็กช่วยด้วย
พี่ออยเท่าไหร่ครับ
จะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ถูก
อ๋อหนูคุยกับ
สองหนึ่ง
ติดตามไว้ก่อน
พี
จะได้ไปซื้อล่อตเตอรี่ถูก พี่แนกบอก
พี่ขิง ใช่ไหม
เฮ้ยขอบคุณนะคะขอเอก
เอ้ยขอบคุณค่ะพี่พี่ค่ะวนวนหน่อยนะ
เอ็นดูน้องๆเลย
นะ
สู้ๆค่ะทุกคนสู้ๆสู้ๆ
แรงเยอะเกินไปพี่แน็ก
fighting fighting สู้ยังไงดี
พี่แม็กช่วยด้วย
ไม่รู้
พี่พี่เรารวมกันเป็น
ฝั่งนู้นเขา
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งใจเดียวกันได้ไหม
เพิ่มไม่หยุดเลย
คนไทยไม่ทิ้งกันนะทุกคน
booster booster
ฟินเนาะ
booster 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 booster
ฟินก็พอ
อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณโอ้โหน่ากลัว
ขอบคุณบดดิ้งค่ะ ค่ะสองหมื่น
โอ้ยต้องสีเหลือง
สู้ยังไงดีนะ
มากพี่น้ำตาทุกคนทุกคนแต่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 อ้อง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 
ทุกคนมีนวมนะคะ มีนวมเร็ว
โอ้ยฝั่งนั้นเขามีนวมฝั่งนั้นเขามีนวม
มีนวมเร็ว
สบายใจหน่อยหรือเปล่
มีนวมเฉยๆหรือเปล่า
เราก็อาจจะมีนวมไว้เฉยพี่พี่ไม่ต้องรีบก็ได้หนูไม่ปัดหรอก
า นะทุกคนสู้ๆนะ
พี่วีระสวัสดีค่ะ
นะ
ว้าว
แม่
เพียวเหรอเพียวเพียวเพียวใช่ไหม
ว้าว โอ้วิธีการกินไอติมใหม่
ใช่แบ่งกันคนละขวดไม่ได้ขวดเดียวกัน
เปิดหัวโค้ด
แม่ใส่ให้ขวดกัน
พี่เยาสวัสดีค่ะ
คุณแคทมาแรงคุณแคทมาแรงมาก
ก็โยกดีค่ะโยกไปไหนดีคะ
ก็โยกดีค่ะไปโยกอยู่ในฟอร์เลย
ก็ยกติครับก็ยกติครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใจส้มค่ะทุกคนขอใจส้มได้นะพี่มิมีสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่มิมีขอบคุณค่ะใจส้มขอบคุณนะพี่พี่
หนู
รู้เลยพี่ก้าว
ชนตอกับซุปตาอุ้ยคนดูหนูเยอะมากอะขอบคุณนะคะพี่พี่
ของปิดของในแก้วก็ได้ค่ะ
ขอบคุณติดตามด้วยนะคะ
โหคนดูหนูเยอะจัดเพราะว่าพี่ๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวมีใครมีนวมไหม
สู้ๆนะคะทุกคนเก่งมากเก่งมากใจส้มก็ได้ไม่เป็นอย่างขอบคุณใจส้มค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้ำพี่น้ำมีนวมไหม พี่น้ำมีนวมไหมโยม ขอนวมขอนวม
เมียวเมียว
ขอบคุณค่ะ
มาอมให้ช่อง
พี่แดง
หน่อยเร็ว
คน
มาอมพี่ให้ช่องหนูหน่อยได้ไหมล่ะนั่นสิ
ถ้าเรามีนวมเราจะพอได้ไหม
โอ้โหสวัสดีค่ะ
พูดไปเนี่ย
ว้าย
เสื้อคู่เสื้อคู่เสื้อคู่
เขามาดูแน็กชาลีก็ใช่เขามาดู
พี่แน็กพี่ก้าวเสื้อคู่
เรา
พี่แน็ก
พี่น้ำมีนวมไหม
มีแบบเรามีแบบนี้ปะแบบอย่างนี้เลยอะแฝดค่ะเป็นแฝด
พี่แน็กพี่ก้าวเสื้อคู่
เป็นฝาแฝดนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุยได้แบบได้คนติดตามเลยอ่ะสุดยอดมากขอบคุณมาก
เข้ามาเชียร์ให้เต้นเพลงใหม่พี่แน็กจริงเหรอ
ขอบคุณติดตามค่ะ
หนูจะเต้นดีไหมล่ะหนูเป็นคนเต้นตลกอ่ะ
เขาช่วยกดกันน้องหน่อยน่ารักมาก
กดติดตามกดกดแล้วนะ
แล้วพี่มังแรงน้ำน้องน้องจะสอนป่ะเคยฟังเพลงนี้พี่แน็กไหมคะ
หนูกดติดตามพี่แน็กไปแล้วครับ
ปีป่า
ไม่เคยหรอกค่ะ
หนูก็อยากให้อาหารสัตว์แล้วหนูก็ได้แป้งนั้นเหมือนกันนะ จริง
มีคนบอกว่าอยากให้อาหารสัตว์แล้วได้แบบนั้นเหมือนกัน
เพราะเราให้อาหารสัตว์เราอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะหรือเราลองไปให้อาหารสัตว์กันไหม พี่พี่ขอบคุณติดตามนะคะฝากเพลงใหม่
ขอเพลงโยกเดียวอ๋อ
อ๋อ ได้เลยครับเดี๋ยว
เลี้ยงงู
เดี๋ยวหนูไปฟังลงแล้วหนูไปฟังเพราะหนูกลัวรบกวนพี่ๆเต้นโชว์พี่แน็กหน่อยครับ
อ๋องู งูเหลือมเหรอพี่เขาเลี้ยงงูเหรอ
เต้นโชว์พี่แน็กหน่อยค่ะเต้นโชว์หน่อยค่ะ
พี่เลี้ยงงูอยู่เหรอ
หนูเต้นตลกอ่ะพี่พี่พี่แน็กเขาอาจจะไม่อยากดูก็ได้นะ
ดูครับผม ผมจะไม่ดูงูเลยผมจะดูเต้นดีกว่า
จริงเหรอ
โอ้ยฝากเพลงนะแน็กได้ค่ะเอาลองเปิดเพลงโยกค่ะ
พี่ว่าสวัสดีค่ะไม่มีใครมีนวมเลยพี่น้ำไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
โยกดีครับ
ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วใช่ไหมคะต้องจัดแล้วใช่ไหมพี่
ไม่มีนวมเลย
โห
เสือ
แรงมาก
ขอบคุณค่ะ
หนูก็แบบตายแล้วภาพอย่างนี้เลย
โอ้ยไม่มีนวมอ่ะพี่น้
ขอบคุณค่ะพี่น้ำตาลพี่ตัวเล็กพี่แพนดีพี่ชาเลซี่คุณพี่เย
ขอบคุณพี่พี่นะที่ช่วยส่งใจส้มให้หนูนะคะโอ้ยเลิศน้อยหน่าเลิศ จริงเจอพี่แน็กเลิศเฟอร์โอ้ยเลิศ
เลิศเวอร์
เจอพี่อันนี้ด้วยพี่
พี่ชิง
พี่ขุนขิงหรือเปล่า
โอ้พี่แคทพี่แคทแรงกว่าได้นวมเย้
ำเราได้นวมเหรอ
เก่งว่าขอบคุณค่ะ
เปิดให้ฟังเออหนูเปิดให้ฟังค่ะ
เอายกกี่ขาพี่พี่เราลุกขึ้นมายกซ้ายยกขวากับหนูดีวะทำไมพี่ยังไม่ลุกมาเต้นกับหนู
โห หนูชอบพี่เต้นมากเลยอ่ะ
จังหวะมันแบบเด้งๆคือแบบเข้าเส้นกั่นเลยป่ะ
คนดูเยอะเลยใช
เยอะมากเยอะมากมาก
คะยืนหนึ่งไม่พึ่งเก้าอี้แอมสุดคริสซี่ก็มาดิค่ะ
พี่ขิงเต้นสุดมากอ่ะเต้นสุดมากเลยอ่ะ
พี่ขิง ขอบคุณเจ๊ส้มครับ
ขอบคุณใจส้มค่ะพี่พี่ขอบคุณติดตามนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ที่ส่งกำลังใจให้นะขอบคุณค่ะพี่โดมขอบคุณทุกคนที่ส่ง
เต้นเลยพวกเราเราเป็น
น่ารักไม่เว้นวักน่ารักไม่เว้นวักอยากกินลำไยให้น้ำลายไหลย้อยหนูดื้อหนูซนไม่อยากเป็นคน
จริงเหรอ เนี่ยหนูหนูดู พี่ขิงเต้นอยู่อุ้ยขอบคุณนะนะพี่พี่ใจส้ม
ก็เพราะว่าเอายกกี่ขาพี่พี่เราลุกขึ้นมายกซ้ายยกขวากับหนูดีวะ
เต้นดีค่ะแล้วลุกเต้นแล้ว
พี่ยังไม่ลุกมาเต้นกับหนูดีๆล่ะคะจังหวะมันแบบเด้งๆคือแบบเข้าเส้นกันเลยป่ะคะยืนหนึ่งไม่พึ่งเก้าอี้แอมสุดคริส
เดี๋ยวเต้นนี่ไปเต้นกัน เลยเต้นตามเต้นตามพี่ขิงอะ
มาเด้อมาเด้ออีพออีแม่มานำเด้อนำเด้อไปโตบอดีก็มาเด้อ
แล้วมี โชว์ความสามารถ
อ๋อหนูน่าจะอาจจะยังนะเต้นอาจจะยังนะแต่ร้องเพลงได้นะคะเพลงเพี้ยนๆร้องได้
พี่เบคอนสวัสดีค่ะ
พี่อาสวัสดีนะคะ
เราดูนะคะเราดูคลิปเต้นนะคะ ร้องก็ได้ค่ะ
ไปลี่
ขอบคุณนะคะ
ร้องเพลง
ขอบคุณนะคะ
มีเนื้อร้องให้ร้องได้เลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปเต้นแพลวเต้นตามแพลว
พี่มันแรงนะน้องน้องจะ
โอ้ชื่อแรงนะน้อง
หนูเต้นตามพี่แคทแล้วกัน
เฮ้ย อ้าวคือแพ้ต้องเต้นเหรอ
พี่แคทหนูเต้นตามพี่แคทนะคะ
อ๋อเต้นตามพี่พี่ขิงพี่ขิงเต้นตามพี่ขิงอะ
อันนี้คือแพ้ต้องเต้นเหรอไม่รู้เรื่องเลย
ลุกขึ้นมายกซ้ายยกขวากับหนูดีวะทำไมพี่ยังไม่ลุกมาเต้นกับหนูดี
ฉันลูกอ่ะ
จังหวะมันแบบเด้งๆคือแบบ
พี่มีช่วยด้วย
พี่แกสวัสดีค่ะ
สุดเซ็กซี่ก็มาดิ
อุ๊ยขอโทษ
กันนำเด้อนำเด้อข้าวนำกันมาเด้อมาเด้ออีพออีแม่มานำเด้อนำเด้อไปโตบอดีมาเด้อมาเด้อ
เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยหนูชอบพี่ขิงมาก ขอบคุณค่ะ
ตามมากขอบคุณค่ะ
ตามเยอะมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ขิงพี่แน็กแล้วก็
นะคะพี่แนทขอบคุณนะขอบคุณ
ช่วยกด
พี่แคทด้วยนะคะ
พี่แคทด้วยนะ
ไว้เจอ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่แค
แม่วันที่
ท
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน ไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ